สวัสดีครับ ผมชื่อธนพัฒน์ทองอินตะครับ ชื่อเล่นชื่อโอ๊ตนะครับ ปัจจุบันอายุ 35 ปีนะครับ ตำแหน่งงานปัจจุบันที่รับผิดชอบนะครับคือ Process Engineer บริษัทผลิตชิ้นส่วนรถยนต์แห่งหนึ่ง ผมนะครับจบจากวิศวกรรมศาสตร์นะครับ จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือนะครับ สาขาที่จบนะครับวิศวกรรมการผลิตนะครับ หรือว่า Production Engineer นะครับที่เริ่มจากทำงานนะครับ ก็ถ้าพูดถึงการทำงานเนี่ยต้องย้อนไปเมื่อ 13 ปีที่แล้วนะครับ ก็คือที่ผมเริ่มทำงานนะครับอันเป็นบริษัทอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งทำการผลิตลิฟต์แล้วก็บันไดเลื่อนนะครับ เป็นของบริษัทญี่ปุ่นนะครับ ตอนนั้นนะครับตำแหน่งที่รับผิดชอบนะครับก็คือ Industrial Engineer ลักษณะงานจะคล้ายๆนะครับกับ Process Engineer ในการเตรียมตัวของการทำงาน Industrial Engineer นะครับคือสายในการผลิตของผมที่เรียนมานะครับ Production Engineer เนี่ยมันเป็นศาสตร์วิชาที่เอารวม เครื่องกลนะครับรวมกับอุตสาหการนะครับ เราจะไม่ได้เรียนอุตสาหการโดยตรง ก็เราต้องเอาวิธีการที่เราเรียนนะครับ บางตัวมาประยุกต์ใช้นะครับในการทำงานของเรานะครับ อันดับแรกที่เราเริ่มจาก Engineer นะครับ ก็นะครับเป็นการจัดเตรียมการผลิตเหมือนกันนะครับ จากนั้นนะครับก็ผ่านไปประมาณสัก 3 ปี ก็มาทำงานในส่วนของ Production Engineer บริษัทผลิตรถยนต์แห่งหนึ่งนะครับ ก็แบรนด์จะเป็นของญี่ปุ่นนะครับ หรือว่าเป็น OEM ซึ่งสายงานในครั้งแรกนะครับ มากับครั้งที่2เนี่ยจะต่างกัน แตกต่างกันไม่ค่อยเยอะนะครับ จากคำว่า Process Engineer มาเป็น Production Engineer ก็คือว่า Production Engineer เนี่ยเราจะต้องมีการควบคุมคนนะครับ การใช้คนให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดในการกระบวนการผลิต หรือกระบวนการมาตรฐานต่างๆ ที่เราใช้จะต้องมีการควบคุมคนเพื่อป้องกันการผิดพลาดของคนตรงนั้นนะครับ ส่วนมาที่3นะครับก็จะเป็นที่ในปัจจุบันนะครับ ก็เป็นทำในส่วนของ Process Engineer นะครับ ก็เป็นผลิต ชิ้นส่วนรถยนต์นะครับเหมือนกันนะครับ ลักษณะงานก็จะเป็นของ Process Engineer หัวใจหลักของ Process Engineer ครับก็คือการจัดเตรียมการผลิตนะครับให้กับฝ่าย Production หรือว่าฝ่ายผลิตนะครับให้มีความพร้อมและประสิทธิภาพในการผลิตมากที่สุดนะครับ หน้าที่หลักๆนะครับของ Process Engineer นะครับอันดับแรกก็คือกระบวนการการผลิตนะครับ ออกแบบกระบวนการผลิตนะครับ การออกแบบกระบวนการผลิตนั้นเนี่ยเราแบ่งเป็น 2 ส่วน อันดับแรกนะครับคือการออกแบบ Machine นะครับในการออกแบบ Machine นั้นเราต้องคำนึงถึง Safety นะครับที่ความปลอดภัยของพนักงานนะครับ สอดคล้องนะครับกับกระบวนการผลิต รวมถึงนะครับ Cycle Time ที่เราต้องใช้ในการผลิต และคุณภาพของชิ้นงานที่เราผลิตในชิ้นงานนั้นนะครับอันที่2นะครับก็จะเป็นกระบวนการออกแบบ วิธีการทำงานนะครับ หรือว่าเรียกง่ายๆ ก็คือมาตรฐานในการทำงานให้กับพนักงานนะครับ คือการสร้าง standard ขึ้นมาเพื่อให้พนักงานปฏิบัติงานได้ถูกต้องนะครับ อันที่2นะครับก็จะเป็นการ set up new machine นะครับใน new machine เนี้ยเราจะต้องทำอะไรบ้างนะครับ เราก็ใช้หลักการของวิศวกรรม มาเกี่ยวข้องนะครับอาจจะเป็นเช่น การคำนวณหาค่าแรง การคำนวณหากระบอกสูบ หรือแรงที่เราใช้นะครับ รวมถึงการทำค่าสถิตินะครับ ก็คือที่เราใช้stat ตอนสมัยเรียนนะครับ มาทำในค่า CPK เพื่อหาพารามิเตอร์ที่เหมาะสมกับการที่เราใช้หน้างานนะครับ อันที่3นะครับก็จะเป็นเรื่องของ เอกสารที่เราใช้ในการควบคุมในการผลิตนะครับอาทิเช่น เรื่องของ process flow FMEA หรือ standard SWI นะครับก็คือ work instruction นะครับที่ต้องใช้ในหน้ารายการผลิตนะครับ อันที่4นะครับก็คือจะเป็นการจัดเตรียมเครื่องมือนะครับไม่ว่าจะเป็น jig fixture นะครับที่ใช้ในกระบวนการผลิตนะครับ อันนี้เราก็เป็นการเตรียมให้กับสายการผลิตนะครับ อันที่5นะครับก็คือจะเป็นการลดต้นทุนนะครับหรือการคิด investment cost ต่างๆ ซึ่งนะครับเราจะคำนวณถึงจุดคุ้มทุนที่เราลงทุนของเครื่องจักรครับรวมถึงเรื่องของการคิด process ว่าที่เราใช้พนักงานไปเนี่ย เราจะต้องลดใช้เวลาเท่าไหร่ใช้ cost เท่าไหร่ เพื่อลดต้นทุนตรงนี้นะครับ ส่วนข้อที่6นะครับก็คือเป็นการควบคุมคุณภาพของการผลิต อาทิเช่น การติดตั้งเซ็นเซอร์หรือคาเมล่านะครับเพื่อช่วยในการ detection ลดการผิดพลาดนะครับในกระบวนการผลิตให้มากที่สุด สำหรับงานแรกที่หานะครับ ถ้าถามว่ายากไหม ก็ระดับหนึ่งนะครับ ถ้าเราตามที่ผมกล่าวไปเมื่อกี้ก็คือเราย้อนเวลาไปเมื่อ 13 ปีที่แล้วนะครับ ก็คือมันจะมีเนาะครับ ก็คืออันดับแรกก็จะมี job fair นะครับที่แต่บริษัทต่างๆนะครับ ไปรับสมัครที่มหาลัยนะครับ อันที่2นะครับก็จะเป็นเรื่องของการที่เราสมัครในเว็บไซต์นะครับ ก็คือเว็บไซต์จัดหางาน ซึ่งปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างที่ใช้กันเยอะนะครับ3นะครับก็จะเป็นการ walk in นะครับ walk in ก็คือไปตามโรงงานต่างๆ อุตสาหกรรมต่างๆ เพื่อไปทิ้งเรซูเม่ให้กับเขานะครับ อันนี้ผมว่าปัจจุบันเนี่ยอันดับข้อ3เนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีละนะครับ การหางานนะครับในสมัยนั้นนะเราไม่รู้หรอกว่า คำว่า engineer เนาะแต่ละตำแหน่งนะครับ มีตำแหน่งอะไรบ้างนะครับ ผมก็สมัครพูดง่ายๆคือสมัครทุกตำแหน่งที่ลงท้ายด้วยคำว่า engineer ทั้งจะเป็นทั้ง PE ทั้ง maintenance ทั้ง ดีไซน์ R&D หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับที่คำว่าลง engineer เพราะว่าเราไม่รู้นะครับว่าลักษณะแต่ละตำแหน่งเนี่ยเขาทำงานยังไงนะครับตอนเราจบมาใหม่เราก็ดีใจเนาะว่าเพื่อนนะครับว่ามีหลายคนมากมายที่กำลังหางานกัน ก็มีการพูดคุยกันระหว่างเพื่อนว่าที่นี่เป็นยังไงบ้าง บริษัทนี้เป็นยังไงบ้าง น่าสนใจไหมก็เริ่มไปสมัคร ช่วงนั้นก็คือผมก็หลงระเริงกับการจบใหม่แล้วค่อยๆสมัครงานไปเรื่อยๆสมัครงานไปเรื่อยคราวนี้ผ่านไป 1 เดือนเพื่อนเริ่มไปทำงานกันหมดละพอเพื่อนเริ่มไปทำงานกันหมดแล้วเราทำไงเราอยู่ไม่ได้ละกลายเป็นว่าผม apply ทุกบริษัทเลยนะครับจากนั้นอีก 1 เดือนก็ได้งาน อันดับแรกก็คือเราจะเลือกยังไงนะครับก็คือเรา weight แต่ละบริษัทนะครับเพราะว่าที่นี้เราก็ได้ที่นี้เราก็ได้เราก็ต้องมาอยากทำงานยังไงนะครับเราก็เลือกตรงนั้น เตรียมตัวสัมภาษณ์นะครับ อันดับแรกนะก่อนที่เราจะสมัครงานนะครับก็คือ1เนาะเรื่องของการเตรียมตัวการเขียนเรซูเม่นะครับอันนี้เรซูเม่ก็คือสำคัญอย่างหนึ่งด้วยที่ว่าเรายังไม่มีประสบการณ์ทำงาน เราจะ present ตัวเองความสามารถของตัวเองอย่างไงนะครับเพื่อที่จะให้คนสัมภาษณ์เราถูกใจ เพราะฉะนั้นนะการเขียนเรซูเม่เนี่ยคือสำคัญนะครับเรซูเม่เนาะเราจะเขียนก็คือ 1 เราต้องดึง performance ของเราออกมานะครับเพื่อให้คนผู้สัมภาษณ์ได้เห็นเนาะไม่ว่าเราถนัดด้านอะไร skill อะไรที่เราเป็นทักษะพิเศษครับที่คนอื่นไม่มีอันนี้คือเป็นตัวข้อต่อ คะแนนต่อสำหรับเรานะครับก็อันที่2เนาะเราจะต้องศึกษาว่านะครับบริษัทที่เราไปสัมภาษณ์เนี่ย ทำเกี่ยวกับ product อะไร นะครับบริษัทมีกี่ประเทศมีกี่ที่นะครับ วิสัยทัศน์ของบริษัทเป็นยังไงบ้างพันธกิจหรือร่วมถึง culture นะครับหรือวัฒนธรรมขององค์กรเพื่อเราจะได้ศึกษาเขา นะครับอันที่3นะครับก็คือเป็นศึกษา Product ของเขานะครับของบริษัทนั้นๆที่เราจะไปสัมภาษณ์ว่าบริษัทเนี้ยเขาทำ Product อะไรเพื่อเราจะได้รู้นะครับว่าอ๋อเวลาผู้สัมภาษณ์เขาส่วนใหญ่เขาจะถามว่าคุณรู้ไหมว่า บริษัทนี้ทำเกี่ยวกับ Product อะไรนะครับสำหรับเด็กจบใหม่เนี่ยเราจะเจอค่อนข้างมาก นะครับก็คือเราต้องศึกษาตรงนี้ไปด้วยก่อนที่เราจะไปสัมภาษณ์เทคนิคในการสัมภาษณ์นะครับอันดับแรกนะครับเราจบใหม่มานะครับเราไม่มีประสบการณ์ในการทำงานเราก็ใช้ประสบการณ์นะครับจากการเรียนระหว่างที่เราเรียนเนี่ยเรามีการทำกิจกรรมอะไรบ้างนะครับก็คืออันดับแรกอะผมก็คือเป็นรองประธานรุ่นนะครับของวิศวกรรมการผลิตรุ่นที่27นะครับอันที่2นะครับก็คือเป็นอยู่วิศวกรรมอาสานะครับเราก็ใช้จุดเด่นของตรงนี้นะครับมาใช้ในการสัมภาษณ์นะครับเพราะว่าผู้สัมภาษณ์เนี่ยจะถามเราว่าในตอน เราเรียนเนี่ยเราทำกิจกรรมอะไรเราก็เล่าประสบการณ์ตรงนี้ออกไปนะครับว่าซึ่งในตรงนี้นะครับการทำกิจกรรมเนี่ยจะช่วยอย่างไรนะครับก็คือช่วยหนึ่งทำให้เรามีการเข้าสังคมได้รู้จักเพื่อนต่างคณะนะครับได้รู้จักเพื่อนต่างสาขานะครับแล้วจะทำให้เรามีการกล้าพูดคุยกับเพื่อน มีแนวความคิดนะครับในการคิดความคิดเริ่มสร้างสรรค์นะครับเพื่อ เอาตรงเนี้ยจุดเด่นตรงเนี้ยนะครับมาบอกเล่าให้กับผู้สัมภาษณ์เรานะครับ จากนั้นนะครับพอเรามีประสบการณ์ในการทำงานแล้วครับ ก็จะเป็นเรื่องของความสำเร็จนะครับในการ ทำงานในของ บริษัทเก่านะครับ เราก็เอาจุดเนี้ยนะครับจุดเด่นของเราว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราทำอะไรสำเร็จบ้างนะครับ เราสามารถลดต้นทุนได้ เราสามารถลดคนได้ เราทำเมกะโปรเจกต์นะครับเพื่อลด cost ให้กับบริษัท จุดนี้นะครับเป็นจุดขายของเรานะครับ ที่เราให้สัมภาษณ์กับบริษัทที่เรามีประสบการณ์มาแล้วนะครับ จุดนี้คือจุดขายของเรานะครับทำให้ผู้สัมภาษณ์เนี่ยจะรู้สึกว่าเอ้ย บุคคลคนนี้นะครับมี performance นะครับมี skill นะครับที่จะทำให้บริษัทของเขาเนี่ยสามารถก้าวต่อไปได้ การปรับตัวเข้าในการทำงานนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ก็คืออย่างที่ผมใช้เนี่ยคือการศึกษาคำศัพท์ของแต่ละโรงงานที่เขาใช้ อันเนี้ยสำคัญยังไงก็คืออันดับแรกที่ผมเข้าไปเนี่ยเวลาเรามีการประชุมในการตอนเช้ากับเพื่อนร่วมงานไปทั้งเป็นทั้งหัวหน้า หรือรุ่นพี่ในแผนกนะครับ เวลาเขาพูดอะไรมาเนี่ย เราไม่รู้เรื่องเลยนะครับแล้วเวลาเขาพูดมาปุ๊บเราก็ทำหน้างงๆเงียบๆเออๆนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้คำศัพท์เฉพาะ ที่โรงงานเขาใช้นะครับ อันดับแรกเนาะอย่างที่เราเรียนวิศวกรรมมานะครับ แล้วก็มีคำศัพท์นะครับที่เป็น คำศัพท์ของ engineer นะครับ แต่ละโรงงานเนี่ยก็จะแตกต่างกันไป อาจจะใช้คำไม่เหมือนกันนะครับ อันดับแรกเนี่ยเราต้องศึกษาเรื่องของคำศัพท์ที่เขาใช้นะครับ เวลาเขาพูดออกมาปุ๊บเราทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยตัวเราเองเนี่ยคลิกแบบว่าอ๋ออันนี้คือนี่นะครับนั่นคือเราได้รู้ความศัพท์ของโรงงานละนะครับ อันดับที่2นะครับที่เราจะต้องมีการปรับตัวคือ 1 เรื่องของ product knowledge นะครับ product knowledge เนี่ยก็คือสำคัญยังไงนะครับ เวลาเขาพูดถึงกันว่าอ๋อตัวนี้ทำงานแบบนี้ตัวนี้ทำงานแบบนี้ รุ่นนี้อย่างเงี้ยเราไม่รู้เรื่องนะครับแสดงว่าเราก็ทำให้ว่าเราคุยกับเพื่อนร่วมงานไม่รู้เรื่อง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องมีความรู้พื้นฐานของ product knowledge โดยการไปศึกษานะครับว่า บริษัทของเราเนี่ยที่เราผลิตเนี่ยเรามี product อะไรบ้างนะครับ การทำงานของ product เนี้ยเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไงนะครับ เพื่อให้พูดในภาษาเดียวกันกับเพื่อนร่วมงาน แล้วก็รุ่นพี่ที่ในบริษัทคือรวมถึงลูกพี่ของเรานะครับ อันที่ 3 ก็คือการศึกษา process นะครับ ศึกษา process เนี่ยศึกษายังไง ก็คือการศึกษากระบวนการผลิตนะครับ เราจะได้รู้ว่าอ๋อ อย่างสมมุติเก้าอี้หนึ่งตัวที่เราออกมาเนี่ยเขาทำกันยังไงนะครับ เราก็ลงไปศึกษาที่กับ shop floor นะครับ เพื่อจะได้เรียนรู้ว่ากระบวนการผลิตเนี่ยเราเป็นแบบนี้แบบนี้ นะครับ อันที่4นะครับก็คือเป็นการเรื่องของการสร้าง task การสร้าง task เนี่ยคือเหมือนความเชื่อมั่นให้กับผู้อื่น อันนี้เราจะสร้างยังไงนะครับ อันดับแรกถ้ามีการพูดถึงมีการพูดคุยกันอย่างเงี้ยเราก็ต้องรู้ก่อนว่าอ๋อเขาพูดคุยถึงเรื่องนี้นะครับ เรื่องนี้ที่เราพูดมาเนี่ยอันนี้ปุ๊บกระบวนการทำยังไงต่อ ถ้าเราสามารถตอบเขาได้ นะครับเวลามีผู้มาถามเราเราสามารถตอบเขาได้ อันนี้ก็คือจุดเริ่มต้นละที่เขามีความเชื่อมั่นครับต่อมานะครับก็คือจะเป็นการสร้างที่แบบว่าการลงมือทำการลงมือทำก็คือทำยังไงพอเราทำเนี่ยเราได้กับตัวเอง เราได้เรียนรู้กับตัวเอง แล้วเอาจุดนั้นน่ะมาเป็น กระบวนการในการทำงานของเรานะครับและเวลามีคนมาถามมีคนอะไรเงี้ยเราสามารถตอบเขาได้ เขาก็จะเริ่มไว้ใจเรานะครับก็คือมีการสร้างเชื่อมั่นให้กับเขานะครับเวลาการร่วมงานกับแผนกอื่น ก็จะทำงานให้ง่ายขึ้นมากกว่าเดิม ก็อยากจะฝากอะไรกับน้องๆที่เรียนอยู่ในตอนนี้นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ1เนาะนะครับด้วยว่าที่เราเรียนนะครับก็คือตอนที่เราเข้าปีหนึ่งเนี่ยเราก็มีการที่เราอยากจะเรียนรู้อยากรู้จักเพื่อนมากขึ้น เรามีสังคมมากขึ้น มีเพื่อนต่างคณะ หรือถึงมีพี่ๆหรืออาจารย์ที่เราเคารพรักทุกท่านนะครับ อันดับแรกเนาะครับก็คือจากที่เราเรียนในม.ปลายมาเป็นมหาลัยเนี่ยก็คือ1เราต้องมีความรับผิดชอบของตัวเองมากขึ้นนะครับ ตรงนี้ความรับผิดชอบตัวเองเนี่ยถ้าเราไปเรียนนะครับทำหน้าที่ของตัวเองได้นะครับ ก็คือเราสามารถมาปรับใช้ในกับการทำงานได้นะครับ อันที่2นะครับก็คือจะเป็นเรื่องของการศึกษาความถนัดของตัวเองนะครับ ความถนัดของตัวเองเนี่ยเรามีอะไรอย่างที่วิชาให้เราเรียนเนี่ยก็จะมีมากมายนะครับ เอาตรงนั้นนะครับเรามาดูว่าอ๋อเราถนัดด้านนี้ถนัดด้านนี้เราจะได้รู้นะครับว่าตัวเองถนัดด้านนี้นะครับ พอถนัดด้านนี้ไปปุ๊บเนี่ยเราจะรู้แล้วว่าตัวตนของเราอ่ะเป็นแบบไหนนะครับ อันที่3นะครับก็อยากให้น้องๆเนี่ยศึกษาว่านะครับ เวลาเราจบมาเนี่ยแต่ละตำแหน่งเนาะในการสมัครงานเนี่ยแต่ละตำแหน่งเนี่ยเขาทำหน้าที่อะไรบ้าง เพื่อเรามาแมทชิ่งกับตัวเองนะครับว่าตัวเองถนัดด้านนี้นะครับก็อย่างที่ผมเคยกล่าวไปว่าเรา สมัครแบบ ทุกตำแหน่งที่ลงท้ายด้วย engineer นะครับก็ทำให้ปัจจุบันเนี้ยมันกลายเป็นถามว่าเป็นปัญหาไหมก็เป็นระดับหนึ่งนะครับที่แบบว่า engineer จบใหม่มา พอมาทำงานเสร็จปุ๊บนะครับเราไม่ถนัดด้านนี้นะครับเราก็เปลี่ยนสายใหม่นะครับก็มีการย้ายงานมากขึ้นนะครับ ก็อยากให้น้องๆนะครับลองดูตัวเองนะครับว่าเราถนัดด้านไหน และศึกษาตำแหน่งที่เราชอบนะครับ แล้วเราก็สมัครในตำแหน่งนั้นนะครับ ต่อไปนะครับก็คือจะเป็นเรื่องของการปฏิบัติตัวเนาะครับก็อยากให้น้องๆคือเราเหมือนว่าเราทำ เหมือนว่าน้ำไม่เต็มแก้วนะครับ ก็คือการเรียนรู้การพัฒนาตัวเองไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ ก็คือทำเหมือนน้ำไม่เต็มแก้วนะครับ พยายามที่จะรับรู้อะไรสิ่งใหม่ๆนะครับ เพื่อนะครับให้เราพัฒนาตัวเองมากขึ้นต่อไป